Garage วันนี้มาจอดรถแล้วครับ อันนี้คือบ้านของพี่อ้อนะครับผม
ข้างล่างก็จะเป็น ห้องguest bedroom ก็จะ มี
Guest bedroom
ห้อง
ของแขกนะครับแขก
ของแขกใช่ก็จะรกหน่อยเพราะว่ายังย้ายเข้าไม่เต็มร้อย
อ๋อนี่เพิ่งย้ายเข้ามาใช่ไหมครับพี่
ห้องน้ำ ห้องน้ำ closet ของตัวเองธรรมดา ไม่มีอะไรพิเศษรก
ก็ห้องนี้มีคนนอนไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี โอเค
เราจะขึ้นชั้นบนมา ขึ้นไปโลด
แล
เดี๋ยว้เราจะ
วคุณเอ็ดดี้เขาอยู่ไหนครับเนี่ย
น่าจะอยู่ออฟฟิศละ
อ๋อ
เพราะว่าโทรไปไม่รับ นี่ก็ห้องน้ำ
โอ้โห ข้างบนโคตรใหญ่
เปิดไฟฮะ
โอ้โห
อันนี้จะเป็นห้อง
ดูห้อง
นั่งเล่นทีวี
living room
living room ใช่ kitchen
kitchen อยู่นี่ โอ้โห
kitchen อยู่นี่ใช่
kitchen ก็อลังการไม่แพ้กัน
นี่ไม่ทิ้งไทย
ต้มยำกุ้ง ขาดไม่ได้นะครับ
พี่ไปซื้อมาแบ่งไปหน่อยนะ อันนี้ห้องโปรดพี่
ห้องโปรดคือห้องอะไรครับพี่ ห้อง drinking
ห้อง drinking
โอ้โห
ไวที่ข้างล่าง
wine
อืม ก็จะมี
ฮุกสังเกตอะ
ตู้
คนที่ฮุกเจอที่บนเครื่องบินเขาก็ชอบกินไวน์นะพี่คนไทยอะเออเขามาอยู่นี่เขากลายเป็นเขาชอบกินไวน์กัน
กินกันใช่ใช่ เออถูก
โอ้โหดูแก้วครับเซียนไม่เซียนขนาดไหน เยอะแยะมากมาย
อันนี้จะเป็นตู้เย็นแบบตู้เย็นไทย
ตู้เย็นไทยๆคือ
ๆ <laughs> มันก็จะเหม็นหน่อยปลาลงปลาร้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เราใส่เข้าไปใช่ไหมโอ้โห
เออมีดื่ม
มิกเซอร์ดูเบียร์สิงข้างใน แหม
แชมเปญอยู่ในนั้น
นี่
ปลาร้า
ของไทยทางนั้น โอเคครับ โอ้โห เบียร์โคตรเยอะ ขอบอกบ้านนี้ โอ้โห
อันนี้ตู้เย็นฝรั่ง
ตู้เย็นฝรั่งโอ้มี2ตู้นะครับเนี่ยไม่ธรรมดา
อันนี้ก็จะของฝรั่งเขา
ของฝรั่งก็จะไม่ค่อยรกหน่อย
ไม่ค่อยรกของพี่ก็จะรกหน่อย
อันนี้ก็จะนะ
อืม
ฝรั่งนิดนึง
มาบ้านฝรั่งจะมีนี่ทุกบ้านเครื่องล้างจาน เราจะไม่ล้างเอง ไม่ค่อยล้างเอง ถังขยะ
ผมแปลกใจว่าอ๋อถังขยะอยู่ข้างใน
อืม
เครื่องล้างจานเนี่ยพี่
ต้องทำกาแฟ
เมื่อไหร่เราควรจะล้าง หมายถึงแบบ
เต็ม เต็ม
จนกว่าจะเต็มใช่ไหม
ก็ไม่นานนะก็แค่ใส่ช่อง
ประมาณกี่มื้อ
อาทิตย์นึงพี่ล้างสองครั้งอะ
อาทิตย์หนึ่งล้างสองครั้ง
เออแต่ถ้าคนเยอะๆก็บางวันก็เอยอย่างญาติพี่เขาอยู่กันสามพ่อแม่ลูกเขาก็ล้างเกือบทุกวันนะ
อ๋อครับ
อืมลูก
มันจะเป็น steam ใช่ไหมครับพี่
ใช่มันก็จะร้อนเลยแล้วมันจะฆ่าเชื้อคือการที่เราล้างมือล้างด้วยน้ำยาอย่างเงี้ยมันไม่ได้ฆ่าเชื้อ
อ๋อ ครับ สะอาดทั้งหมด
ใช่ อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็เป็น
โซฟาทีวีอันนั้นทีวี
living room โอ้ดูทีวี โอ้โหอย่างกับโรงหนัง
อันนี้ก็เครื่อง
ดูดูดูอื้อหือสัมผัสแบบ คล้ายๆอาคันทาร่าอะไรเงี้ย
อันนี้ก็ ถ้าเป็นแบบ หน้าอากาศดีๆก็จะประตูก็จะเปิดได้
โอ้โห อ๋อสไลด์ออกได้หมดเลย
นั่งนอก
อันนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ เป็นหมู่บ้าน
ใช่ นี่เป็น grill ไว้ทำสเต็ก
grill อยู่นี่ เวลาอากาศหนาวๆ หรือว่า อะไรก็ช่างอันนี้เขาจะ security ดีมากเลยเราจะเปิดให้ โอ้มัน อ๋อ เฉพาะของเราก็คือล็อกนี้เหรอครับพี่
ใช่ ใช่
มันก็จะมีนะ เป็นหนึ่งเป็นสอง
ถ้าฝาไม่ติดกันนะ
ครับ
เป็น free standing เขาเรียก
นี่ก็จะเป็นคอมเพรสเซอร์อยู่ข้างล่าง
ไปจะพาขึ้นข้างบน
อันนี้ก็คือเราก็ต้องเปิดแอร์ไว้ตลอดใช่ไหมครับพี่
เขาจะ ใช่มันที่อเมริกามันต้องเป็นอัตโนมัติตลอดเราจะไม่ปิดถ้าปิดเราจะเปลืองไฟมากกว่า
อ๋อ เวลาสตาร์ทขึ้น
การที่เรา ใช่มันจะแพง
มันจะโดด
เราจะเปิดไว้ตลอด 24/7 ตลอด 24 ชั่วโมงแล้วเราจะเซตเวลาว่าส่วนมากมันจะมีในโทรศัพท์เรานี่แหละ
ครับก็จะปรับเท่าไหร่อะไรไง
ข้างล่างเออข้างล่างข้างบนจะเซตเท่าไหร่ก็แล้วแต่
อันนี้ก็คือขึ้นมาชั้นสองแล้วครับ
สามจ้ะเมื่อกี้สอง
เอ้ยโอ้ชั้นสามแล้วโอ้โห
เออ
เมาแล้วเนี่ย
ก็
โอ้โห จัดเต็ม
เครื่องซักผ้าเออ
อันนี้เป็น
เครื่องซักผ้าเครื่อง
เครื่องซักผ้าเหมือนกันสองเครื่อง
ซักผ้าเครื่องปั่นแห้ง
ปั่นแห้ง อ๋อ
เออ
จะเป็นแบบ ฮีเตอร์อันหนึ่ง
เออ ปั่นอันนึงแล้วก็อันนี้ยิมพี่
อายา
เครื่องออกกำลังกายนู่นนี่
ไม่ธรรมดานะครับนี่
ก็มีห้องน้ำของตัวเองปกติธรรมดา
ถ้าไม่เป็นห้องยิมนี่เป็นห้องอะไรครับพี่
ห้องนอนห้องนอนใช่ใช่
ห้องนอนได้ อ๋อ
เพราะว่าเขามีห้องน้ำ
มีห้องน้ำในตัว โอ้โหดูห้องน้ำ
ค่ะ
ก็จะเป็นยิมนะครับตรงนี้ ยิมนี่ก็ เพิ่งมาใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ก็ครบอยู่นะ
ครบอยู่ไหม
อกไหล่หลัง cardio จบที่เครื่องเดียว
เออถูก อันนี้ master bedroom
Master Bedroom
อ่ะฮะ เตียงนอน
แล้วก็จะมี โอ้โห
อันนี้ master bedroom นี่จะมีอันนี้ ของแฟนพี่ตู้เสื้อผ้าแฟนพี่
อันนี้ของแฟนพี่
ใช่
อันนั้นของพี่
ใช่ ไปจะพาไปดู
โอ้โห
นี่ก็จากุซซี่
อือหือ
ห้องอาบน้ำ ตรงนี้
โอ้โหโคตรใหญ่อะ
ห้องน้ำ
อ๋อนี่ห้องอาบน้ำอันนี้ห้องส้วม
ส้วมส้วม
ห้องส้วม
อันนี้ตู้เสื้อผ้าพี่
มาก็ มีแต่
เออ
ฮาร์รี่กับ เท็กซัน
<laughs> ใช่ธีมของเขา
ใช่ครับไว้ลายหน่อยเพราะว่าคนที่นี่
เออ คนที่นี่เขาจะมี
ก็ดูผ้าเช็ดตัวเนี่ยครับ
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เขาเรียกว่า ไฟ อะไรนะใช่ไหมเป็น
โอ้โหอันนี้คือมันร้อน
ฮีเตอร์ใช่ใช่มันร้อนหน้าหนาวเราต้องเปิด
แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบเหมือนแบบทำบรรยากาศ
ใช่ใช่ใช่
แต่ ร้อนก็ต้อง
ร้อนจริงร้อนจริง
โอ้
อืมร้อนจริง
นี่นะครับมันเป็นพ็อปเป็นจออะไรเงี้ยทำให้แบบ feeling มันแบบเออนะมันร้อนนะ
เออใช่ใช่ โรแมนติก อ่า
เป็นฮีเตอร์เอาไว้สำหรับหน้าหนาว
เป็น electric จริงๆถ้าเป็นที่อย่างบ้านอื่นเขาจะเป็นในนั้นใช่ป่ะ
เป็นเตาจริงๆ
เป็นเตาจริงๆแต่อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรไฟฟ้าไฟฟ้า
อ๋อ ครับ
อืม แล้วก็นี่ไงโต๊ะนวดพี่
ยายา
เท็กซัสเหมือนกัน
เท็กซัน
เออ
อันนี้เป็นผ้าห่มใช่ไหมพี่
ห้องใช่ห้อง
นึกว่าเช็ดตัว
<laughs> เปล่า
ผ้าห่มนะครับ
ห้อง
พูดผิด เท็กซันอันนี้เป็นเก้าอี้นวดแบบ
ตีนนวดนวดตีนนวดเก้าอี้
จัดเต็ม เวลา ออกกำลังกายมาหรือว่าทำงานมาหนักๆก็
เอา เอาหลัง
ต้องมาใช้เครื่องนี้
เออ
ผ่อนคลาย
ถูก
มาสซาจ
แค่นั้นแหละ
ก็
หลังนี้จะเล็กกว่าหลังนั้นนะ
แต่จะชอบทีวีทุกบ้านทุกห้องครับ
ทีวี อันนี้ 65 นิ้วข้างล่าง 70ข้างล่าง85หรือ75นิ้ว
65ครับ <laughs> ดูตาแฉะไปเลยนะครับ
บอลไง
อ๋อใช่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 
บ้าน บ้านนี้เขาบ้าบอลกันเขาก็
บ้าบอลบ้าบอล
เออใช่
โอเคก็บ้านนี้ก็จะเล็กกว่าบ้านนู้นหน่อย
เล็กกว่าบ้านนั้นใช่
เพราะว่า
สองคนกับ
อยู่กันกี่คนครับพี่ที่นี่
สองคน
สองคน โอ้สองคนขนาดนี้ <laughs> มันก็ <laughs> เยอะอยู่นะ
แต่บ้านหลังนั้นถึงสองคนไม่ได้ใหญ่
ไม่ได้ครับพี่มันใหญ่เกินไปเพราะว่า อันนี้ก็จะเป็น เตา เหมือนข้างบนเลย
เตาใช่แต่ว่าอันนี้เป็นเตาจริง
เตาจริง
เตาไม่หลอก
เตาจริงแล้วไฟจริงไหมพี่
เอาไฟจริงจ้ะ
อันนี้ไฟจริงใช่ไหมครับ
ไฟจริงเตาจริงใช่
อืม บ้านหลังนี้มีอยู่แล้วเหรอครับหรือว่า
บ้านหลังนี้สร้างเมื่อปี14แล้วเจ้าของเดิมเขาอยู่ตั้งแต่ปี15จนถึงเนี่ยต้นปีเนี่ยแล้วพี่เพิ่งซื้อต่อจากเขา
ครับ โอ้โหพี่ซื้อตั้งแต่ยังไม่ขายบ้านหลังนู้น
ใช่ อันนั้นบ้านแฟนนี่บ้านนี้
อ๋ออันนี้บ้านของพี่
เอออันนี้บ้านพี่อันนั้นเองหลัง
แต่แฟนพี่ย้ายมาอยู่ที่นี่แล้ว
มาอยู่กับพี่ใช่
อ๋อ
เพราะว่า นะเขาจะขาย
นี่นะครับผู้ใหญ่ใจดีให้ยืมเตา
ให้เตา เอากระทะหรือว่าเอาแค่หม้อ
ไฟฟ้า พี่มันไม่มีไฟฟ้านะ
ไม่เอาจะเอากระทะไม่พี่มีเตา
อ๋อครับ
เอากระทะด้วยเอาหม้อด้วย หรือเอาหม้
เพราะว่าเอา
อใหญ่ไหม
ไม่เอาครับเอาเล็กๆพอแล้วพี่
เอาเล็กๆอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วกระทะเราเอาไหม เพราะว่ามันเตานี้มันจะต้องใช้หม้อของมันนะมันจะใช้หม้ออื่นไม่ได้ เข้าใจปะ
ครับ
กระทะของมัน เตามัน
โอเคครับพี่พอแล้ว
พอแล้วใช่ไหม
ไอ้ตะหลิวอะไร
เออโอเค
มีหมดแล้วครับ
มีหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
หม้อใหญ่ไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาครับพี่ อยู่คนเดียว อันนี้อะไรอะ
อันนี้ครกอ๋อนี่กาแฟใส่นี่
กาแฟอ๋อเป็นเครื่องทำกาแฟ นี่ไงเครื่องทำกาแฟเป็นแบบนี้ ก็เดี๋ยวเขาใช้แบบนี้กันหมดนะ
ใช่ ที่มันฝังไปไหน
ไม่เป็นไรครับพี่ไม่เป็นไร
ไม่ต้องไม่มีละมั้งฝัง เอามาม่าแบ่งไปเนาะ
นี่
แบ่งไปสักหน่อย
ก็ได้ครับสักไม่ต้องเยอะพี่
โอเค แค่แห้งได้อยู่มาม่า
รสชาติเผ็ดร้อน
เออ กินได้ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต masterpiece
มีสกอตไบรท์ไหม
มีครับพี่เขาเตรียมให้แล้ว
โอเค ซื้อมาแล้วใช่ไหมโอเค
เออผมขอถามเลยพี่
อืม
ทำไมฝรั่งเขากินอะไรกันนะ แตงกวาดอง
เออ
มันเป็นยังไงอ่ะรสชาติมันแบบ
ไม่มีนะตรงเนี้ยเดี๋ยว
<laughs> ไม่มีนะตรงนี้
ไม่มี <laughs> ถ้ามี
ไม่กินใช่ไหมบ้านนี้ไม่กิน
แฟนพี่ก็กินอยู่แต่ว่าไม่มี
ไม่มันแบบ
อ๋อนี่ไงนี่ไงอ่ะ
มันยังไงอ่ะ
จะให้ชิม
อ้าวโอเคโอเคโอเค
ช้อน อันนี้ของพี่ไปซื้อมาจากตลาดจะให้ดู
ครับ อันนี้ตลาดไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
เออตลาดไทยใช่ได้ใบกะเพรามาด้วยนะ
ไม่แล้วอย่างนี้แฟนพี่เขากินอาหารไทยไหมหรือว่าทำของเขาเอง
ไม่ค่อยกิน เออบางทีแกก็ซื้อนะ
อ๋อ โอ้ ใบกะเพราใบโคตรใหญ่เลย
มาฝรั่ง เออฝรั่งเขาจะใช้ไอ้นี่เยอะเขาเรียก paper plate เป็นกระดาษไอ้จานกระดาษ
โอ้ ผมก็ว่า
อะไรวะใช่ไหม
ไอ้นี่ ไอ้ไมโครเวฟมันจะเขียนว่า plate
เอออ่ะ ชิมดู
อันนี้นะครับ
เออ
คือ
คือแตงกวาดอง
ฝรั่งเขาเรียกอะไรนะพี่
พิกกู
pickle
อย่าใช่พิกกู
เคยเห็นฝรั่งกินแล้วมันจะกรอบมาก
ใช่ลองชิมดูแต่นี่มันหั่นมาแล้วนะ
เออ อันนี้มันหั่นมาแล้ว แตงกวาดองนะครับ
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเลย
อร่อย
<laughs> ติดใจจะซื้อกลับบ้านเลยสิ
อร่อย ครั้งแรกในชีวิตอร่อยพี่
เหรอบ้านเราไม่มีเหรอ
แต่หน้าตามันเหมือนไม่อร่อยอ่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
อร่อยนะ
ที่วอลมาร์ทก็มี <laughs> เอาเบียร์ไหม เดี๋ยว Love Street ให้
อร่อยอะ ครั้งแรกเลยนะ
อันนี้เป็นเบียร์ของเท็กซัสที่เรากินตะกี้จากร้านอาหาร
ขอบคุณครับ
ที่ห้องน้ำค่ะ
จะเบียร์เมื่อกี้ไงฮะ ลืมบอกรสชาติ มันจะหวานนำนิดนึง มีความกรอบ texture ดี จะอ่อนกว่าแตงกวาสดนิดนึง แต่ก็กรอบอยู่ พอกัดเข้าไปอ่ะ น้ำจะออก จะมีความเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานเหมือนเรากินผัดเปรี้ยวหวานแต่แบบรสจัดกว่านั้น เปรี้ยวหวานอร่อยทำไมคนถึงชอบกินนี่แหละ MT Olive อันนี้ขนาดไม่มีน้ำตาลนะเนี่ย no sugar add อะ ไหนวะ แต่แบบหวานมาก พี่อ้อครับเขาไว้กินกับอะไรครับพี่
อะไรนะ
โอ้โคตรหอมหอมแบบอร่อยอร่อยอร่อยมาก
อะไรนะ อะไรนะ
เนี่ยเขาไว้กินกับอะไร
เออกับอะไรก็ได้ส่วนมากเขาจะกินกับ brisket คือ เนื้อที่มันเอาไปลมควันแล้วมันยุ่ยยุ่ย
Brisket ก็คือเนื้อ
เนื้อที่เอาไปลมควัน
กินตัดกัน
ใช่กินตัดกันแล้วก็จะมีใช่แล้วก็จะมีหอมไออะไรเขาเรียกว่า
อ๋อเป็นเครื่องเคียงอย่างเงี้ยเหรอครับ
sweet onion อะขาวๆอะ
อ่า
เออหอมโอ้หอมใหญ่ใช่ใช่
หัวหอมใหญ่ โอเค โอ้ทีเด็ดต้อง
อะไรอยากกินอะ
ไปซื้อต้องไปซื้อต้องไปซื้อ ไม่เอาหรอกครับพี่
แต่ว่ามันมีเยอะนะที่วอลมาร์ทมันมีหลายอย่าง
ครับมันมีหลายยี่ห้ออะไรแบบนี้ใช่ไหม
มันมี เออใช่มันมีเปรี้ยวมันมีเค็มมันมีหวานมันมีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหถือว่า น้องไม่รู้จะไปหาอะไรแบบนี้ที่ไหนถ้าพี่ไม่พาน้องมาอย่างเงี้ย
อันนี้ก็สมัครกันไทยอะ ไม่ค่อยมีฝรั่ง แฟนพี่ก็ทำกับข้าวไม่เป็นพี่ก็ทำกับข้าวไม่เป็นแต่เย็นนี้คิดว่าเย็นนี้แกจะทำสเต็กให้กินเลย
อ๋อเขาหมักไว้แล้ว
แกหมักเอออาจจะ ทำให้กิน มันมีอะไรตัวโอ้นี่ไง brisket ที่พี่ นี่เลย brisket ที่พี่พูดตะกี้
ที่พูดถึง
เออนี่ เดี๋ยวเอาให้ชิมอย่าเพิ่งกินต้องอุ่นก่อน
brisket
เออมาเอาจานมาลูด
เอาเขาเข้า
อืม
น้องรู้ว่าชั้นนี้เป็นชั้นหนึ่งนะตอนแรก
อันนี้ชั้นสองชั้นหนึ่งตอนที่เราเข้ามาแล้วมีห้องนอน อันนี้ยัง record อยู่เหรออ๋อไม่ยัง record อยู่เหรอ อ่ะโอเค
โอเคโอ้โหควันฟุ้งเลย
คุณมันจะดำไป โอเคนี่เห็นไหมหอมหอมที่พี่พูดแล้วนี่ pickle แล้วนี่ซอสมัน
พิกโก้
อืม
พิกโก้พิกโก้ที่แถมมา
นี่แหละไอ้นี่แหละ เออเนี่ยไอ้นี่แหละ
อันนี้พี่ซื้อมาว่า
เขาจะให้มาด้วยซื้อไอ้นี่มาแล้ว
ซื้ออันนี้มาแล้วเขาก็แถมเครื่องเคียง
เขาจะให้เออใช่ชิมดูอ่ะ
อันนี้จะเป็น
หอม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 หัวใหญ่ใช่
หอมหัวใหญ่ sweet onion
อืมชิมดู
โอ้โห ประสบการณ์ครั้งนี้ มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน
<laughs> ร้อนนะร้อนนะ
อ่ะ อันนี้คืออะไรครับพี่
น้ำจิ้มมันลองเอาส้มจิ้มดูมันจะหวานหวาน
อืม
พี่ว่าเขาให้กินเพราะแก้
คล้ายๆบาร์บีคิว
เออใช่ใช่ใช่บาร์บีคิวซอสถูก
เราจะลองชิ้นเล็กก่อนนะครับนี่คือส่วนของ brisket นะครับ
พี่ว่าชิ้นใหญ่มันจะมันๆพี่ชอบแบบ
ใช่ไหมใช่ไหม ติดเนี่ยนะต้อง fat ด้วยต้องมี fat ด้วย
fat on เออ เออต้อง fat on
เราต้องจิ้มไหมหรือเราไม่ต้องจิ้ม
แล้วแต่เรา
เรายังไม่ต้องจิ้มก่อน
เออกินกับ pickle กับไอ้นั่นอ่ะมันจะเข้า
เดี๋ยวชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่ไม่ต้องจิ้ม
โอเค ขาดไม่ได้พี่มาม่า
อืม
เป็นไง
อืม
แปลกดีไหม
อ่า
อืม
ให้เขากินนะให้เขากินเนื้อธรรมดา เนื้ออย่างเดียวดีกว่า
ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าที่เขากินกินแตงกับไอ้หอมอะนะที่ว่าเขากินเพราะว่าเพื่อไม่ให้มันเลี่ยนเกินไป
โอ้หอมดีมาก
อืม
หอมหอมดีมาก
เออแต่ว่าน้ำจิ้มมัน
เพราะว่าอันเนี้ย มันยังไม่เท่าอันนี้
ใช่ไหม
อันเนี้ยอร่อยกว่าเยอะ
เออ
แต่หอมมาหอมมาก
บางคนเขาทำเองนะไอ้ pickle เนี่ย
ใช่ไหม
อืม
อืมมันต้องมันมันหน่อย
มันจะลื่นๆคอหน่อยใช่ไหม
ใช่ อืม กลิ่นเนื้อโคตรดีแบบโคตรแรง
ไอ้เท็กซัสเนี่ยคือ
เนื้อดีมากใช่ไหมครับ
brisket เนี่ยคือเท็กซัสนี่คือสุดยอดละ
อือหือ
ได้กิน brisket แล้วนะในเท็กมาเท็กซัสอ่ะ
ของดีของดีของดี
พี่ชอบกินกับพริก
อืม สุดยอดครับ
แซ่บบอ
โคตรแซ่บ
โอเค
บอกเลย ขอกินนี้หน่อย
เดี๋ยวพากินอีกเยอะ
อื้อหือ อันนี้เขาใช้แล้วทิ้งเลยใช่ไหมครับพี่
ส่วนมาก ทิ้งเลยใช่ เอาส้มไว้ในซิงค์เลยเออวันนั้นแหละเดี๋ยวพี่เอาใส่ นี่ล้างจานทีเดียว
โอ้เนื้อโคตรดีอ่ะ
นี่เลยขยะขยะ
อืมขยะสวยงาม
นี่ อันนี้ก็ brisket นะ แต่นี่มันจะเป็นเนื้อแบบว่าที่แบบว่าชิ้นเล็กๆที่อยู่ปลายๆอย่างเงี้ยแฟนพี่ชอบกินเขาจะเรียกว่า burnt end เหมือนกับว่าเออ
Burn
ที่มัน
Kansas City
เออ อร่อยมากแต่ว่าต้องเอามาอุ่นก่อน
อ๋อนี่อุ่นกินได้เลยใช่ไหมพี่โอ้โห
เออใช่ คนทำกับข้าวไม่เป็นก็จะเป็นอย่างนี้แหละสองคนน่ะ
ว่าก็ดีอ่ะสะดวกดีต้องล้างต้องทำ
คือ ซื้อ เออไม่ต้องทำ
วุ่นวาย
แฟนพี่ก็จะเก่งเรื่องสเต็กแต่ว่าไม่ค่อย พาสต้าอะไรเงี้ยไม่เก่ง แค่หมูก็มีนะที่นี่เท็กซัสอ่ะ
แคบหมู
เออ อ่ะชิม
เดี๋ยวขอดู
ชิมชิม
ขอดู อ่าชิมก็ได้ชิมก็ได้
อร่อย อร่อยกว่าบ้านเราด้วยแค่หมู
จริงปะ
เออ
โอ้โห แน่นอนว่ะ
นี่อันนี้สตอพี่
ทำเอง
ไม่มันดองมาแล้วก็ซื้อมาก็เป็นขวดอย่างเงี้ย
อื้อหือ
อร่อยกว่าบ้านเราไหม
อร่อย ดู แคบหมูเท็กซัส โหใช้ได้ว่ะ
มีทุกอย่าง
คนที่นี่เขา
ออกมาเท็กซัสนี่เหมือนอยู่บ้าน
น้องขอสมัครเป็นน้องชายพี่เลยนะ มีสิ่งดีๆสู่ชีวิตตลอดเลย
ส่วนมากพี่จะกินไวน์พี่ไม่ค่อยกินเบียร์แฟนพี่ชอบกินเบียร์
แฟนพี่กิน
แฟนพี่ชอบ
พี่ก็ชอบกิน แต่พี่กินได้หมด
แฟนพี่ชอบกินเบียร์แต่พี่ชอบกินไวน์
อ๋อ อ๋อ
เปิดไว้เมื่อคืนกินไม่หมด ส่วนมากฝรั่งนะเขาจะกินเบียร์แบบ ทุกวันหลังดินเนอร์กินแก้วนึงแล้วดินเนอร์กินแก้วนึง
อ๋อก็กินไม่ได้เยอะใช่ไหมพี่ เบลกลอส
เขาไม่ได้กินข้าวเพื่อบ้านเราบ้านเราเขากินแล้วก็ไม่ร่วง
เออบ้านกินเรากินบ้าบอคอแตก
อย่างเงี้ยขวดนึงที่เปิดก็กิน2 วัน วันละสองแก้ว
อืม
ซื้อก็บางทีซื้อทีก็หกขวด
แพงไหมครับพี่
แพงสำหรับเมืองไทยนะแต่ไม่แพงสำหรับที่นี่ เพราะว่าภาษีส่งออกที่นี่เขาไม่ได้แพง
ไอ้ที่มันต้องเย็นไหมไม่ต้อง
ไม่ ไม่
ก็กินแบบอุณหภูมิที่อยู่ในตู้
กินเออกิน ใช่อุณหภูมิที่อยู่ในบ้านได้เลยอย่างบ้านเราเขาจะต้องกินเย็นใช่ป่ะจริงๆไวน์แดงมันจะต้อง Cheers
เชียร์ครับ
Welcome to Texas อืมบ้านเราเขาจะกินเย็นๆแต่ที่นี่เขาต้องกินอย่างนี้
ไออันเนี้ย คือที่เรากินที่ร้านเมื่อกี้นะพี่
ใช่ใช่แต่อันนั้นมันเป็น
เป็นเบียร์ของที่นี่
ใช่ที่นะไอที่ร้านเรากินเป็นเบียร์สดอันนี้เป็นกระป๋อง
เป็นเบียร์สด โอ้โหรสชาติดีมาก
เบียร์เท็กซัส
เขาเรียกอะไรครับ
Love Street
Love Street
แฟนที่ชอบกินมาก
Blonde
อ่ะตะกี้แกโทรมา พลาดไปหน่อยนึงแกน่าจะกลับไปแล้วแหละ